บทที่ 266 แสงศักดิ์สิทธิ์ดาร์กไนท์ไก่อา เพียงตัวเดียวก็เป็นความท้าทายที่พวกเขาต้องรับมือแล้ว แต่ตอนนี้มีบอสที่แข็งแกร่งเท่าเทียมกันอีกสองตัว แม้แต่ซื่อเฟืองก็รู้สึกไร้อำนาจเมื่อเห็นภาพนี้ อย่างไรก็ตาม ความจริงที่มีบอส3ตัวในห้องโถงนี้ไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุด ประเด็นสำคัญคือแม้แต่บอสตัวเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนสิ้นหวังแล้ว ความยากของ quest นี้สูงเกินไป ซื่อเฟืองตรวจหัวเมื่อมองบอส3ตัว เขาไม่เคยคิดว่า quest ของไวส์แมนจะยากเช่นนี้ หากเป็นปราสาทปีศาจโหมดนรกปกติ ซื่อเฟืองก็ยังมีทางเคลียร์ได้ อย่างไรก็ตาม หากเขาต้องเผชิญหน้ากับบอส3ตัวต่อหน้าพร้อมกัน ก็ไม่มีความหวังในการเคลียร์ dungeon นี้จริงๆ ดาร์กไนท์ไก่อา อันดับ High Lord เลเวล 16 พลังชีวิต 4 ล้าน ทับ 4 ล้าน Fallen Angel เอออันดับ High Lord เลเวล 16 พลังชีวิต3ล้าน6แสน ทับ3ล้าน6แสน Fallen Angel Lara อันดับ High Lord เลเวล 16 พลังชีวิต3ล้าน6แสน ทับ3ล้าน6แสน quest ไม่เพียงแต่เพิ่มจำนวนบอสเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกมันอย่างมาก ด้วยพลังชีวิตที่น่าหวาดกลัว 4 ล้าน แม้ว่าผู้รักษาของพวกเขาจะหมดมานาทั้งหมด พวกเขาก็ยังไม่สามารถฆ่าดาร์กไนท์ไก่อาได้ ยังมีความเป็นไปได้สูงที่โคลาจะตายด้วยการแทงของหอกดาร์กไนท์ไก่อาเพียงครั้งเดียว หัวหน้ากิล ผมคิดว่าเราควรถอนตัว ต้องมีปัญหากับระบบ พลังชีวิต 4 ล้านไร้สาระเกินไป โคลาพูดขณะส่ายหัวถอนใจ ผมคิดเหมือนกันครับพี่เฟิง บางทีเราควรออกไปแล้ว reset dungeon แบล็กกี้กล่าว คนอื่นๆก็มีความคิดเช่นเดียวกัน แม้ว่านี่เป็นโหมดนรก แต่ความยากของบอสเหล่านี้เหลือเชื่อเกินไป เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้ว ลองดูสิ น่าจะมีกลไกพิเศษที่ใช้หากบอสถูกตั้งให้ส่งพลังเช่นนี้ ซื่อเฟืองไม่คิดว่าจะมีข้อผิดพลาดกับระบบ มันต้องมีเหตุผลของมันเองในการทำให้บอสเหล่านี้ส่งพลังเช่นนี้ ดังนั้นพวกเขาก็ลองทดสอบน้ำ ใครจะรู้พวกเขาอาจค้นพบเคล็ดลับลับที่จะช่วยให้พวกเขาเอาชนะบอสเหล่านี้ได้ เนื่องจากซื่อเฟืองพูดแล้ว คนอื่นๆตามธรรมชาติจึงไม่ต่อต้านการตัดสินใจของเขา ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาก็แค่เสีย EXP และ EXP เป็นสิ่งที่พวกเขาหาได้ง่าย ดังนั้นเหมือนครั้งก่อน โคลาและกลัดโทนัส เมาส์ก้าวไปข้างหน้าเพื่อวัดมาตรฐานของบอส เหมือนก่อน โคลาขว้างโล่ไปใส่บอส 3 ตัว เปิดใช้งาน Shield of Vengeance แต่ทันทีที่โล่ของโคลาโจมตีบอส 3 ตัว ทุกคนในทีมก็ตกใจกับสิ่งที่เขาเห็น -1 -1 -1 มีเพียง1 point ของความเสียหายที่ปรากฏเหนือหัวของบอส 3 ตัว การป้องกันที่น่าหวาดกลัวของพวกมันทำให้ทุกคนในทีมนิ่งงัน เจ้าหาความตายเอา ดาร์กไนท์ไก่อาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่โกรธเคือง หรือหยิ่งยโส เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและความไม่แยแสเท่านั้น เขาพูดเหมือนเครื่องจักรไร้อารมณ์ จากนั้นไกอาจึงลุกขึ้นจากบัลลังก์ของเขาอย่างช้าๆ เขาไม่รีบโจมตีโคลา แต่เลือกที่จะจ้องมองโคลาอย่างกระทันหัน โคลารู้สึกหนาวสั่นทันที แม้ว่านี่จะเป็นเกม แต่ความกดดันที่เขารู้สึกกลับจริง เช่นเดียวกัน Fallen Angel สองตัวข้างไก่อาไม่ได้ปฏิกิริยาใดๆ พวกเขาไม่เหลียวดูโคลาแม้แต่ครั้งเดียว ราวกับบอกว่าโคลาไม่คุ้มค่าที่จะให้ความสนใจ ผมไม่เชื่อ โคลารวบรวมความกล้าหาญใช้ Punishment กับดาร์กไนท์ไก่อา อย่างไรก็ตาม เหมือนก่อน การโจมตีของเขาสร้างความเสียหายต่อบอสเพียง1 point ทุกคนหดตัวกับผลลัพธ์นี้ ครั้งนี้ดาร์กไนท์ไก่อาจึงตอบโต้การโจมตีของโคลาในที่สุด ไก่อาเอาหอกจากข้างตัวอย่างไม่ใยสา เล็งโคลาแล้วขว้าง ก่อนที่ใครจะได้ตอบสนอง แสงแฟลชแทงทะลุหน้าอกของโคลา ตามด้วยเสียงบูมที่ดังกึ่งไปทั่วห้องโหล การโจมตีทำความเสียหายมากกว่าลบ 2,900 ต่อโคลา ทำให้เขาเหลือพลังชีวิตเพียงไม่กี่ร้อย การโจมตีที่ไม่ใหญ่สานี้เกือบจะฆ่าชีวิตอันน่าสงสารของโคลา เมื่อดาร์กไนท์ไก่อากำลังจะโจมตีครั้งที่สอง เสาแสงศักดิ์สิทธิ์ลงมาจากท้องฟ้า ห้อมล้อมโคลา เมื่อหอกของไก่อาปะทะกับแสงศักดิ์สิทธิ์ มันราวกับหอกโจมตีกำแพงที่ทะลุไม่ได้ หอกไม่สามารถเดินหน้าได้แม้แต่นิ้วเดียว มีเคล็ดลับอย่างที่คาดไว้ ซื่อเฟืองยิ้มเบาๆเมื่อเห็นเสาแสงสิทธิ์ลงมาจากท้องฟ้า เขายังค้นพบเงาของคนที่ลอยอยู่ท่ามกลางเสาแสงศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นซื่อเฟืองจึงตะโกนในแชททีม ทุกคนด้วยกันผู้รักษาทำให้พลังชีวิตของโคลากลับขึ้นก่อน ก่อนหน้านี้ทุกคนมีเพียงความตั้งใจที่จะลองบอส พวกเขาไม่มีความหวังที่จะฆ่าพวกมันจริงๆ ตอนนี้ที่โอกาสปรากฏขึ้น พวกเขาจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร บรรยากาศรอบทีมเปลี่ยนทันที ไม่มีความสิ้นหวังห่อหุ้มพวกเขาอีกต่อไป ทำไมถึงเป็นเธอ เมื่อคนในเสาแสงสิทธิ์เดินออกมา ซื่อเฟืองพบใบที่คุ้นเคย เมื่อเขาเห็นรูปลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นชัดขึ้น จิตใจของเขาก็ชะลอลงทันที คนที่เดินออกมาจากเสาแสงศักดิ์สิทธิ์คือชาลิน Divine Official Tier 3 ว้าว เทพธิดาของข้า ดวงตาของแบล็กกี้เบิกโผลง น้ำลายเกือบจะออกจากปาก แม้จะไม่นับความงดงามที่หาใครเทียบได้ และรูปลักษณ์ที่สง่างามของชาลิน แค่ออร่าพิเศษที่เธอแผ่ออกมา ก็ดึงดูดคนอื่นมาหาเธอ ได้รับพรทั้งรูปลักษณ์และออร่า ชาลินยิ่งเสน่หากว่า Snow Goddess Gentle Snow อีก หลังจากชาลินลงมาในห้องโหล เธอไม่ได้มองคนที่อยู่ข้างหลัง แต่เน้นความสนใจไปที่บัลลังก์สีดำ ที่ดาร์กไนท์ไก่อาและ Fallen Angel สองตัวข้างเนียง ดาร์กไนท์ไก่อาไม่ได้รักษาท่าทีไม่ใหญ่สา แต่ใบหน้าของเขาแสดงความกลัวเล็กน้อย ไก่อา ปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นของเรา เจ้าจัดการมดเหล่านั้น และเปิดใช้งานประตู teleport ถึงเวลาแล้วที่เราจะให้ทวีปนี้เต็มไปด้วยความกลัวและความตายอีกครั้ง Fallen Angel เออกล่าว ครับ ท่านเออดาร์กไนท์ไกอาตอบด้วยความเคารพ ในเวลาเดียวกัน ชาลินหันมามองทุกคน พูดว่า นักผจญภัย เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ไก่อาได้เปลี่ยนผู้อยู่อาศัยเดิมของปราสาทนี้ให้กลายเป็นปีศาจ ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตที่แย่กว่าความตาย ตอนนี้เขากำลังพยายามเปิดประตูสู่โลกปีศาจ เรียก Legion of Death มาโจมตี White River City เจ้าต้องหยุดไก่อาจากการกระทำเช่นนั้นไม่ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ และป้องกันไม่ให้ชะตากรรมเลวร้ายเกิดกับผู้อยู่อาศัยของ White River City พูดจบชาลินทันทีสวดมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นเธอชี้นิ้วไปที่ผู้เล่นต่อหน้า ทันใดนั้นทุกคนในทีมได้รับ buff Blessing of Holy Light เพิ่มคุณสมบัติทั้งหมด 200 point Blessing นี้เจ๋งมาก Magic Damage ของผมมากกว่า 1,000 point พลังชีวิตของผมก็มากกว่า 5,000 รู้สึกยอดเยี่ยม แบล็กกี้พูดด้วยความตื่นเต้น คนอื่นๆ รู้สึกเหมือนแบล็กกี้ ร่างกายของพวกเขารู้สึกเต็มไปด้วยพลัง และพวกเขารู้สึกว่าสามารถกลับไปเหยียบบอสก่อนหน้าจัสตินฟรีดได้อย่างง่ายดาย แค่พลังชีวิตของผู้เล่นระยะไกลก็เกิน 5,000 แล้ว ผู้เล่นประชิดอื่นๆ ก็มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเกิน 6,000 สำหรับ MT Monster ของทีมโคล่า พลังชีวิตของเขาเกิน 7,000 แล้ว โคล่าเป็นมินิบอสแล้ว หลังจากชาลินและ Fallen Angel สองตัวจากไปสู้รบ ดาร์กไนท์ไกอาทันทีชาร์จไปยังทีมผู้เล่น ตั้งใจสังหารพวกเขาอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ทุกคนในทีมไม่ได้มองดาร์กไนท์ไกอาด้วยดวงตาที่น่ากลัวเหมือนก่อน แม้ว่าโคล่าจะได้รับความเสียหายใกล้ 3,000 จากการขว้างหอกครั้งเดียวของบอส แต่การเดียนไนท์ตอนนี้มีพลังชีวิตมากกว่า 7,000 ยิ่งไปกว่านั้น ผู้รักษาก็ได้รับการเพิ่ม magic damage จาก Blessing ตอนนี้การรักษาปกติจากใครก็ตาม สามารถเติมพลังชีวิตให้โคล่ามากกว่า 1,000 ได้ พวกเขาไม่มีปัญหาในการรับมือกับความเสียหายที่น่าหวาดกลัวของดาร์กไนท์ไกอา นำหน้าโคล่าทันทีฟันดาบใส่ไกอา ตามด้วยการโจมตีด้วย Punishment ลบ 328 ลบ 641 ความเสียหาย 2 ตัวปรากฏเหนือหัวของดาร์กไนท์ไกอา ขณะเดียวกัน ซื่อเฟิงใช้ Silent Steps และมาถึงหลังของดาร์กไนท์ไกอา ใช้ Chop เขาฟันดาบลงที่คอของไกอา ทันทีทำความเสียหายมากกว่าลบ 1,200 ต่อบอส การโจมตีปกติตามมาของเขาก็ทำความเสียหายประมาณลบ 600 อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับคลาสความเสียหายทางกายภาพ นักเวทมีการปรับปรุงมากกว่ามาก Dark Arrow แต่ละลูกของแบล็กกี้ทำความเสียหายมากกว่าลบ 2,000 ต่อบอส มากกว่าลบ 4,000 หากเป็น critical สำหรับ Aqua Rose Flame Explosion ของเธอทำความเสียหายมากกว่าลบ 1,000 ต่อบอส นักเวทคนอื่น ๆ ในทีมก็สามารถสร้างความเสียหายมากกว่าลบ 1,200 ด้วยการโจมตีแต่ละครั้ง ซึ่งน่าประทับใจมาก ในทางกลับกัน ความเสียหายของดาร์กไนท์ไกอาต่อโคลาลดลงเล็กน้อย การโจมตีแต่ละครั้งของเขาสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยมากกว่าลบ 2,400 ต่อโคลาตอนนี้ ฝ่ายหนึ่งได้รับการเสริมแรง อีกฝ่ายหนึ่งอ่อนแอลง แม้ว่าดาร์กไนท์ไกอาจะมีพลังชีวิต 4 ล้านล้าน ทุกคนก็ยังรู้สึกมั่นใจว่าจะเอาชนะเขาได้ เมื่อพลังชีวิตของดาร์กไนท์ไกอาลดลงอย่างต่อเนื่อง อัตราการโจมตีของเขาก็ดุร้ายขึ้น และความเสียหายที่เขาสร้างก็มากขึ้น จากความเสียหาย 2,400 เริ่มแรก ตอนนี้โคล่าได้รับประมาณลบ 2,700 จากการโจมตีของไกอา หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้าการต่อสู้กับดาร์กไนท์ไกอาจะยังคงดำเนินต่อไปด้วยพลังของ Blessing ศักดิ์สิทธิ์ ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ 267 พลังแห่งความมืด ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปนะคะ